นำดินำดิ
เออว่ะ
ทางไหน
ทางไหน
อย่าพึ่ง
ตรงนี้ป่ะ
ทางนู้นเปล่า
เออ
เออนี่นี่นี่มีรั้วมีรั้ว
ไม่รู้
ทางนี้ทางนี้
ไหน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 
มีรั้วมีรั้ว
ใครถือไฟฉายว่าดำเพียบเลย
โอ้โห
กูนี่แหละ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งยิ่งวิ่งปุ๊บภาพแม่งมัว
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่ง
เออ โอ้แอร์วิเดียอีเดนตลอด
เดี๋ยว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 มึงรอยดำก่อนดิมึงรอยดำก่อนดิ
มันกำลังมามันกำลังมา
เออ
มึงจะไปไหนล่ะ
อันนี้อันนี้ มึงอย่าลืมนะแว็กหมู่บ้านมันมีบ้านหลายหลังนะเว้ย
โบด
เออ อุ้ย
เฮ้ยผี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 
โบด ไหนไหน ไหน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 ้ไหน
ผีผีดานนอกด้านนอกด้านนอก
ไหนอุ้ย
หลังมึงอะ
อุ้ย
เออ
พระเจ้าในอีวาเกเลียนนี่หว่า
อ้าวตาย
ไม่ทำไมผีมันเออทำไมผีโหดจังวะ
เชี่ย
เอา เอาฆ่าปุ๊บตายเลย
โอ้ยเชี่ย
มันมาปุ๊บฆ่าปุ๊บหายเลย
เชี่ยน่ากลัว
ไม่เห็นน่ากลัวเลยแค่เอแค่ต้องวิ่งหนีแต่ stamina
ไม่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 น่ากลัวตรงที่ว่าแบบ แม่งมาเดี๋ยวจะแบบแป๊บแป๊บแป๊บมาเลยอะ
เอ้า
เออ
แล้วทำไม
ปรับ easy หรือปรับ medium
ตอนกูตายเป็น
เออ
เนี่ยปรับ easy หรือปรับ medium เนี่ย
ฟองสบู่เงี้ย
easy ขึ้นไป easy
map easy นะเออ
นี่โอ้ย easy แม่งโผล่มาหาคอเพื่อนกูตายถ้าปรับ
อุ้ยตกใจหน้าผี
hard ไม่ใช่ไม่ใช่พวกกูเพิ่งก้าวจากรถแม่งดักพวกกูแล้ว
ไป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 
สิงกลับมาก่อนเฮ้ย
โบสถ์โคตรไทยเลย
ไปไปปล่อย
เอาทุกคน
ปล่อยแม่งไป
จะมาผีนี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไหนไหนกูอยากเห็นผีกูอยากเห็นผีอีก
เฮ้ย
กูเห็นมาแล้วกับตาเลยอุ้ยผี ผีผีผี
ไหนไหน กูอยากเห็นอีก
กูเห็นมาแล้วกับตาเลย
กูอยากเห็นอีก
เข้ามาดิ มึงก็
เฮ้ย
เชื่อบท
กระจกแตกอ่ะ
ไหนวะเอ้ามึงไปโบกกับเพื่อนก่อนอีกบักก้อย
ไปกระดูกกระดูก
I am the name of the Lord I want to you to come from
นี่ กระดูก
เจอผีไอ้สัตว์กู
โอ้
โอ้ย
สัตว์
โหเหี้ยภาพเบอร์ ภาพเบอร์วิ่งวิ่งวิ่งจนเหนื่อย
I'm with death in the name of the Lord
มันมา มันมาแล้ว มันเล่นใคร
จะง้อนักหนาว่าอยากอยาก
มันจะเล่นใคร มันจะเล่นกู
ไหน ไหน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 
อย่ามายุ่งกับกู ไอ้เหี้ย stamina หมด stamina หมด
ตาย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 
จุกเลย กูจุกผีวาย
เอาเอาวะเฮ้ยผีตามไม่ทันผีตามไม่ทัน
เปิดเปิดประตู
ใช่ไหมครับ
เอาหาย
วันนี้เรียนประวัติศาสตร์กันนะครับ
หาย
ประเทศไทยได้ทำการแพ้พม่าไปที่เรียบร้อยแล้ว
หายพอดีเลย ไอ้ไอ้เกือบตาย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเป็นยานเนี่ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วกูกลับแล้ว
อยู่ไหนกันวะ
แม่งมั่ว
ไอ้ดำฟังเพื่อนก่อนดิ
อ๋อ ปล่อยให้แม่งตายดีไหม
ไอ้ดำ เออไปดิ มึงไม่ท้าทายผีวะ
อืม I am the name of the Lord
เออ เหี้ยกลัวผีแล้ว
ถือไม้ขีนใส่เนี่ย
กลัวผีจริงนะเนี่ย โอ้แบบไม่พูดเลยเนี่ย
เฮ้ย
ใน
มา
เฮ้ย
โบสถ์โคตร
ปะเอฟเฟกต์นี้คุณคุณเหมือนจะมา
เฮ้ยมาละมาละ เหมือนจะมา
มา ไหนไหนไหน
จอง
แหวก
มันมา มันมาไฟดับมันจะเล่นกูอีกแล้วเหรอ
อ๋อบ้านหลัง
อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูไอ้บาปนะ
เล่นใครอ่ะ
ถ้ากูวางไม้เขียนมันมันมาใกล้ได้ปะ
เล่นใครอ่ะ ไม่ได้
ไม่ได้
เอ้า
เตรียม
อุ้ยไม้เขียนหายเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็เข็มมันเอามาได้แค่อันเดียวมึงต้องจูผีอย่างเดียวแล้วแม็กไอ้กัสมึงต้องจูผีอย่างเดียวแล้ว
เอา
ไม่ห่วงกูบุญเยอะกูเห็นมาแล้วกับตาเลย
แล้ว แล้วนั่นหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้ดำพวกกูมาเช็ค
ไอ้สิ่งแม่งอยู่ข้างบนอ่ะ
พวกกูมาเช็คอย่างนี้แล้ว
ไอ้ควาย
โร
อ่ะ with the in the name of the Lord
ไอ้มึง มึงอะหนีเพื่อนไอ้สัตว์คนอื่นเขาเขาเช็คกันหมดแล้ว
เออ
สั่งแม่งเลย
ส่งไป
อะไรแดงๆอ๋อรถ
เราต้องหาอะไรอีก
เดี๋ยวกูไปดู quest ให้
มันไปดู quest อีก
เนี่ยเออ
หามัน
ตรวจจับ
เปิดทางเปิดทางไว้ดิ
เทอร์โมมิเตอร์ผียัง
ไอ้เทอร์โมมิเตอร์ตัวตัว
ไม่รู้ใครถือ
ตัวจับเทอร์โมมิเตอร์ไอ้ตัวจับผีด้วยเทอร์โมเทอร์โมมิเตอร์มันทำยังไงเนี่ย
ก็เครื่องวัดความร้อนไงก็กดคลิกขวาไง
รอด เออ
นั่นแหละหมายถึงว่าก็คือเวลาผีมาก็คือเว้ยเออมันมา มาเปล่า
นอกจากผีทำได้
ไม่มา
เฮ้ยได้แค่หนึ่ง
ได้หนึ่งอัน
เออ
ระบุประเภทผีอ่ะยังไม่รู้เลย
เออ
มันเป็น
ก็
หน้าตาเออหน้าตาเป็น
ก็เหมือนหน้าปกอ่ะหน้าปกอ่ะหน้าปกอ่ะ
กระดูก หน้าตาขาวๆหน้าตาขาวๆหน้าตาเอ้ย
อืม
โยใคร
เอากล้อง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 ไปยัง
นี่เนี่ยมันเลือกผีได้เนี่ย
มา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 
มาจุดเห็นเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ไหนไหน
อยู่ไหน
ตรง
ไหนทำอะไร
อ่ะอยู่ไหน
ไหนล่ะ
เพื่อนกู
อยู่ไหนวะ
ไม่มี
ไม่มีแต่มีเสียงไง
เมื่อกี้ไฟมันดับอ่ะไฟมันดับนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน้าหมดหน้าหมดหน้าหมด อย่าทำอะไรเพื่อนกูไอ้บาปนะออกไปออกไป
หน้าบ้านหน้าบ้าน เอ้ยไอ้เหี้ยกูบุญเยอะ
มันจะฆ่าไอ้ซิงมันจะฆ่าไอ้ซิงมันจะเล่นไอ้ซิงแล้ว
ไอ้ดำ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 
ไอ้ดำตายอย่าดำตาย
ตายแน่มึงตายแน่ตายแน่แน่
อ๋อกูละกูละ
เฮ้ยหายหาย
หายแล้ว
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เย้ย
เมื่อกี้แม่งเหมือนไม่ตามกูเลย
โอ้ ยี่พอเห็นกูแม่ง
ได้กล้องยังได้กล้องยัง
มีกล้องไหมไม่มีอ่ะ
แม่งเอากูตายเลย
ไม่มีกล้อง
กล้องกล้องกล้องไอ้เสียงไปแล้วไอ้ไอ้เสียงไปแล้วกูกูได้ยินเสียงอยู่
ไม่
กดอืม
night vision อุ้ยเชี่ยเฮ้ยกูใส่ night vision แล้วกูเห็นไอ้เวกเตอร์
เฮ้ยจริงเออ
จริงอ่ะตรงนี้เลยตรงหน้ากูเลยเนี่ย
ไอ้แม็กกี้ตรงหน้าเลย
ไอ้เชี่ย
เอาไปเปิดแล้วนี่
ไม่ไม่เชื่อไปดูไม่เชื่อไปดู
จะดับไฟหา นะ
ไม่เชื่อไปดูได้
ไหนไหนไหน
เฮียเห็นเพื่อนเปล่า
ไหนวะ
เต็มสองตาเลยอะ
เฮ้ยเนี่ยกูเห็นมา
เฮ้ย
เฮ้ยใครโทรมา
แม่งอ่า
เฮ้ย
ฮัลโหล
เอาขึ้นไปขึ้นไป
วิลเลียมอาฟตัน
ไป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 กลับกลับ
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาไหมเนี่ยกัดเอาขึ้นไหมเนี่ย
สิงสิงมึงถ่ายรูปยังไม่เอา
เอา
เฮ้ยเออมึงลองกดกดเคดิลองกดเคกดทีเงี้ย
เอากูเอาเอง ไม่เห็นมีอะไรเลย
ที
K K คือคำถามอ่ะ
ไม่มี
question ส่วน T
เจกูเจกูเจจะมันจะมีบอกอยู่เนี่ยกูเจมาดูดิ
อ่า
T
มึงเอากล้องมา ดิ
T T คือไฮไลท์อ่ะ
ใครมีกล้องเอากล้องมาดิ
เออ
นะ
ใคร
H อ๋ออ๋อ
อืม
T คือ
มีกล้องวะ
headlight มันมีไฟฉายติดหัวอยู่แล้วนี่หว่า
ตามไปทั้งหมด
ใช่ใช่
เอ้า
ไอ้ดำ
มึง
ไ
ขอขอ
ลอง
ปตามไปทั้งหมด
กล้องหน่อยอยากเป็นช่างถ่ายรูป
ป้าป้าไป
อยากเป็นช่างถ่ายรูป มีกล้องปะกล้องกล้องกล้อง
รถ
กด V อ๋อกด
ต้องหายไปสอง
V waypoint mark mark จุดนี่หว่า
อืม
มาบ้านหลังเนี้ยอ่ะใครใครออกไหน
อ่ะ
เอา
เอาเอาสิงหาย
ไอ้ดำ
เฮ้ยมันมา
เรียบร้อยดำไปแล้ว
ไอ้ดำไอ้ดำไปแล้ว
มันมาละ มันมาละ
สติดีปะเนี่ยกูไม่รู้กูแดกก่อน
หายยัง
จุกจุกพี่จุก
โอ้ยังไม่หายอีกเหรอ
จุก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 
ยัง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  มันเลี้ยงกูแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ไม่ใช่
เรียบร้อย อืมมันเอาหมดอะ
stamina กูหมด
ขึ้น เคยขึ้นห้าขีดไหม
โอ้ยมาผีหาเลย
น่าจะเคยขึ้นอยู่แหละเพราะว่ามันเข้ามาใกล้ขนาดเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่แล้ว
แป๊บนึง มึงอย่าเพิ่งถาม ใจเย็นพี่บ่าว
Phantom
อี เอ็ม เอฟ
Phantom
อย่าเพิ่งถาม
เออเหลือตัวเดียวเหลือ Phantom เหลือ Phantom
ใช่
มึงใจเย็น
อ่าติ๊ก Phantom เลย
ใจเย็น
โอ้ตรงตรง ตรงเลยตรงเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ช่วยกูก่อน
ช่วยไม่ได้พวกกูเป็นผีพวกกูหยุดยั้งมันไม่ได้ไป
เออ
ให้กำลังใจกูก็ได้
ไปกลับกลับกลับ อาอาจจะเป็นเป็น Phantom เป็น
สู้สู้สู้
Phantom
เอออย่าเพิ่ง เชี่ยแม่งเล่นกูสองรอบเลย
เดี๋ยวโอเคเลือกผีละกลับบ้านปะ
ไปไปไปเป็น Phantom เป็น Phantom
แต่กูสิงอยู่บนรถมึงอะ
อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูสองรอบติดอ่ะ
กัดมึงติ๊กด้วยนะมึงติ๊กด้วยนะว่าเป็น Phantom
บุญหลายนะ
อย่าดิบุญเยอะ
ไม่ใช่ Phantom อ่ะ Banshee อะ
แฟนชี
อุ้ย เหี้ย
ได้ไงวะ โอเค ดูได้จริงเปล่า
โอ้ยหลุด
กูอยากรู้
เอา Phantom เอา
ฮะ
แล้วทีเมื่อกี้กูติ๊ก Phantom แม่งบอก Banshee คราวนี้ติ๊กติ๊กแฟน Banshee แม่งบอก Phantom